ครับทุกคนมาพบช่อง konary วันนี้รีวิวบ้าน EP 6 ไม่มีตอนที่1ไม่มีตอนที่2รีวิวบ้านจบมา ดูกันก่อนเดี๋ยวไปรีวิวบ้านกันเลยเลยเดี๋ยวเข้ามาเป็นประตูนี้จะเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่ติดไว้ทำไมไม้โรแต่ติดไปก่อน ต่อไปนี้เป็นไฟเปิดปิด นี่เป็นกระเป๋าใหม่ที่ได้ส่วนนี้นะนี่เป็นผ้าขนหนูมีไม้แขวนตะกร้าผ้าซัก ตะกร้าผ้าซักหนู จกมกมาก ถัดไปอีกนิดนึงตรงนี้ตรงตู้จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนทั้งหมดเลย น้องเขี้ยวกุดไม่ลิขสิทธิ์หนูไม่ลิขสิทธิ์ อันนี้เป็นตารางเรียนของโรงเรียนฉันโรงเรียนบลาบลาบลาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ตารางเรียนจะเป็นแบบนี้เลย มีวิชาใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยทุกคนก็มีวิชาจีน กับส่งเสริมคุณธรรมสังคมนั่นแหละ ข้างบนเป็นส่วน ของอะไรอะ ยากันยุง รีโมทแอร์มีธูปตรงนั้นด้วยทุกคน ก็ตรงนั้นเป็นแอลกอฮอล์ ยาเหมือนเดิมตรงนี้ ยากันยุง ยาอันนี้มียาเหลืองด้วย ตรงนี้ข้างล่างเลยเป็นโซนเครื่องเขียน อันนี้เป็นที่หนังสือของผมทั้งหมด กล่องดินสอที่คุ้นเคย กระเป๋า แบบผ้า ก็อันนี้น้องเขี้ยวกูดอันนี้ก็เป็น ถุงไว้ใส่อุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นของน้องผมอุ้ยเฮ้ยจะบังกล้องทำไมเอาใหม่ของน้องผมทั้งหมดเลย เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นหนังสือของผม ตอนป.1 ป.2 รวมกัน ตรงนี้จะเป็นแบบหนังสือเสริม หนังสือเยอะเนาะ ตรงนี้คืออะไรโอ้ที่เก็บโฟโต้อะไรสักอย่าง ตรงนี้เครื่องเขียนเลย อันนี้เป็นฝา อันนี้ ดินสอเก้า ของยงยีนะจ๊ะใครยงยีมาดูของยงยีนะ ไม่ติดลิขสิทธิ์เนอะ อันนี้เป็นรีโมทอะไรก่อน นี่เป็นรีโมทไฟเปิดปิด ใครมีบ้างเมนที อันนี้เป็นไม้บรรทัดนี่เป็น ชื่อไว้ติดสมุดอ่ะเนาะ อ๋อเทปนี่เทป ตรงนี้เป็นกล่องแว่นตาไม่รู้มาอยู่ห้องเครื่องเขียนเพื่อ เป็นไรเนาะ เครื่องเขียนเหมือนเดิม น่ารักมีสายแมสด้วย ใส่แมสมาใหม่ก่อน ไม้กระทาแฮร์รี่พอตเตอร์มาใหม่เนาะนี่ เนาะ อุ้ยลืมถ่ายทางตรงเลยไม้กระทาแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม้บรรทัด ของเล่น อะไรไม่รู้ กบเหลาดินสอเหลาไม่เหลา ดูสิมาม่าเยอะไหม อุ้ยมาม่าน้อยมาก เส้นเดียวเอง ต่อไปอันนี้เป็นโพสต์อิท อันนี้เป็น เทป สี ที่คลิปหนีบกระดาษแล้วก็มีสเต็ปอันนึง อันนี้เป็นเครื่องเขียนทั้งหมดของน้องฉันเป็นเกี่ยวกับที่บ้านเพราะน้องที่บ้านเรียนคุณครูนี่เป็นดินสอใหม่ อันนั้นเป็นกระปุกออมสินน้องกระต่ายอันนี้ก็เป็นดินสอ อันนี้คือเยงสุดนะจ๊ะ กล่องนั้นไม่รู้อะไรอันนี้เป็นกบเหลาใช่ไหม กบเหลา มีลิควิดด้วย ข้างบนไม่ตรวจสอบนะข้างบนห้ามรื้อนะจ๊ะ ถัดมาทางขวาหันไปนี้ตุ๊บเจอ กองชีตอันนี้ชีตของครูหน่อยไม่ลิขสิทธิ์เนาะ ก็คือเป็นชีตทั้งหมดเลย ก็ไม่อยากรีวิวมาก อันนี้ก็เป็น ปาฏิทินอยู่ในถุง ทิชชู่เปียกจ้ะ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรอ่ะ มีหมอนใหม่แล้วก็มีแบบผ้าห่มเนาะอันนี้เป็นอุปกรณ์คริสต์มาสที่แม่ฉันเตรียมให้น้องแต่ ว้าว โอ้ my god อันนี้ก็จะเป็นชีต ของฉันยับยุยี่ อุปกรณ์เครื่องเขียนไว้สอนนักเรียนหรือสอนผีสอนอากาศสอนน้อง หันตรงนี้นะตรงนี้นะหันขวบ มาตรงนี้โน้ตบุ๊กของฉันจ้า แบนไหม มันจะแบนไหม แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ อันนี้เป็นโซนแมสนี้เป็นอุ๊ยอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นแมส ข้างในนี้ทั้งหมดเป็นแมสนะจ๊ะ แมสเหมือนเดิมแมส อันนี้เป็นเครื่องจานชามที่เราถ่ายคลิปลงไปอยากไปดูไหมเดี๋ยวลงให้เลย อันนี้ตู้มีตู้อะไรบ้างเสื้อผ้าหมดเลย เสื้อผ้าหมดเลยอันนี้เป็นน้องกร น้องแก้มอันนี้เป็นการแบบ ผ้าที่จะใส่วันนี้พรุ่งนี้ก็เตรียมให้อันนี้ตู้เสื้อผ้านะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดูผ้าแต่ไม่ได้รีวิวผ้าดูคร่าวๆข้างบนเป็นผ้าเช็ดตัว เป็นผ้า คร่าวๆเป็นผ้าคร่าวๆเป็นผ้า อันนึงเป็นของน้องเป็นขออนุญาตเปิดนะจ๊ะเปิดยากเย็น อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องอันนี้เป็นแบบของลูกเสือว้าวลูกเสือลิทิยะ แบนไม่แบนนะคะไม่แบนไม่แบนไม่แบน นี่เป็นของลูกเสือโรงเรียนดิฉันเนาะโรงเรียนฉันก็ไม่อยากให้ดูเพราะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ก็ปิดไปก่อน อู้อันนี้เป็นเสื้อนักเรียนแต่ไม่ให้ดูได้ไหมไม่ให้ดูตานะเป็นเสื้อนักเรียนเนาะอันนี้คือเสื้อนักเรียนเป็นเสื้อพละ เป็นเสื้อพละเนาะอันนี้เป็นเสื้อพละอุ้ยอันนี้เป็นเสื้อพละเลย เนาะ นี่เป็นเสื้อพละอุ้ย เป็นเสื้อพละ เป็นเสื้อพละเนาะ ผ้าเช็ดตัว อันนี้เป็นหมวกกันน็อก มันคืออะไรก่อน มันเป็นผ้าชุดไทยอุปกรณ์ตกแต่งข้างล่างไม่มีอะไรนี่ชุดนักเรียนโรงเรียนฉัน ข้างบนเป็นฟูบเป็นฟูบ ตรงนี้เป็นโซนแบบแต่งหน้า นี่นำจูเขาดีจริงดีจังคือช่วงนี้ทั้ง3คลิปอาจจะเห็นนำจูนะจ๊ะนำจูเขาดีจริงดีจุงดีจังไปซื้อมาเลยเนาะนำจูเนาะ แล้วขอ อันนี้ก็เป็นโซนเครื่องคงแบบอะไรอะ แบบเสริมสวยเนาะกิฟต์อันมหาศาล หมวกนะจ๊ะอยู่ตรงนี้หมดเลยเป็นแบบโซนหมวกเนาะมีคาร์บอยด้วย ก็ตรงนี้เป็นพัดลมเลย อ่ะตรงนี้เนาะ รกมากเลยดูพื้นเนาะ ดีตะกร้าผ้า กระเป๋านักเรียนจ้า อันนี้เป็นแอร์นุมีแอร์ว่าตึงๆอันนี้ก็เป็นแอร์ ไฟ ไม่รู้จะให้ดูทำไม โอเคสำหรับคลิปนี้อ้าวยังไปดูนี่ก่อน จากลาจากคลิปนี้ก็คือสปอนเซอร์เลยไม่ใช่สปอนเซอร์คือ ไม่ได้เขาไม่ได้จ้างเขาจ้างไม่ได้อยู่แล้วเราเป็นไหน เขาไม่ได้จ้างแต่ว่าเราอยากแนะนำจริงๆว่านำคือ no sponsor ซื้อเอง นำจูเขาดีจุงดีจังนะครับ อันนี้เขาทำให้ผิวขาว ดูอ่ะซันนี่ใส่ฟิลเตอร์อยู่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นผิวขาวดูแลผิวดูกระจ่างใสใน7วันไปซื้อมานะครับอันนี้เป็นหัวเชื้อของนำจูผลิตจากเกาหลีเป็นแชมพูเอ้ย เป็นโลชั่นเนื้อเข้มข้นนำจูสี สวยหอมมากก็คือคุณสมบัติมีผิวดูกระจ่างใสรอยแตกหลายแห่งลดรอยแตกหลายแห่งดูจางลงลดลงแล้วก็มีจุดด่างดำดูจางลดลงไม่ค่อยมีและสรรพคุณที่4กลิ่นกายหอมกลิ่นกายหอมนั่นเอง ก็ไปซื้อได้เลย เซเว่นก็มีเดอะแชมิกการ์เด้นก็มี ก็คือไม่ได้สปอนเลยคือมันดีจริงคือใช้มา หลายวันแล้วแต่เพิ่งใช้มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเพิ่งมารีวิวตอนนี้เพราะเขาดีจุงดีจัง ก็คืออยากลงแหละ แต่กลัวเขาลิขสิทธิ์ไม่ลิขสิทธิ์นะรีวิวให้ no spon เหมือนเดิม เนาะนี่เป็นเนื้อโลชั่นกลิ่งเซรั่มกึ่งเซรั่มสูตรเข้มข้นซึมไวไม่เหนอะหนะ ให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นด้วยสูตรลับฉบับแบรนด์นำจู พูดมันได้ไง พูดมันได้ไงก็คือมันจริงจึ้งจริง อันนี้วิตามินเมส เป็นนะวิตามิน whitening จากโลชั่น วิตามิน whitening จากโลชั่นซึ่งเป็นดีมากเลยนะทุกคน น้ำหนักนะทุกคนอยู่ที่ 13 กิโลกรัมก็คือ 2 นาทีไปกับน้ำจูเนาะก็คือสุดท้ายอยากแนะนำว่าน้ำจูซื้อได้ทุกที่เลย เกือบทุกที่เลยเซเว่นก็มี Shopee ไม่รู้มีไหม อุ๊ย ไม่แอปสีส้ม แอปสีส้ม แอปสีส้ม แล้วก็มีแอปสีดำที่ชื่อว่า TikTok ซึ่งมีแอปสีดำซึ่งมีแอป TikTok ในแอป TikTok Shop TikTok Shop ไป search เลยนำจูใน TikTok Shop แล้วไปซื้อเลยนะจ๊ะน่าจะมีลดราคาก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง konary sub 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 bye bye ก็คือเหนื่อยกับการพากย์ EP 6 มาแล้ว EP 7 น่าจะมาในอีกไม่ช้ามั้ง แต่ว่าเดือน เอ้ยสัปดาห์ไม่รู้เดือนไหม เดือนหรือว่าสัปดาห์ก่อนก่อนก่อน เดือนก่อนสัปดาห์ก่อนก่อน นั่นแหละ เราได้ลงคลิป EP 5 ตอนที่ 2 ไปตอนนี้ EP 6 มาแล้วนะจ๊ะ ก็นำจูซื้อบาย